เกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลหรือว่าระบบของคล็อปป์กำลังล้มล่มสลาย ระบบแผนการเล่นของคล็อปป์มีลักษณะเด่นที่ชัดเจน และเป็นที่รู้จักกันดีคือ เกเกนเพรสซิง ซึ่งเป็นสไตล์การเล่นที่เน้นความเข้มข้นสูง นี่คือองค์ประกอบหลักของระบบการเล่นของเขา เกเกนเพรสซิง นี่คือหัวใจสำคัญของกลยุทธ์คล็อปป์คือการแย่งบอลกลับมาทันทีหลังจากเสียการครองบอลไป โดยเฉพาะในพื้นที่สูงหรือใกล้ประตูคู่แข่ง เป้าหมายคือไม่ให้คู่แข่งสามารถตั้งเกมโต้กลับได้ง่ายๆ และสร้างโอกาสในการทำประตูได้ทันที ในขณะที่แนวรับคู่แข่งยังจัดระเบียบไม่ทัน คล็อปป์เคยอธิบายสไตล์นี้ว่าเหมือนกับ Heavy Metal Football ที่ดุดัน เร้าใจ และเน้นพลังงานสูง ระบบการยืนตำแหน่ง ระบบที่คล็อปป์ใช้เป็นประจำและประสบความสำเร็จอย่างสูงคือ สี่ สาม สาม สี่ กองหลัง สาม กองกลาง สาม กองหน้า อย่างไรก็ตาม บางครั้งเขาก็เคยใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเฉพาะในช่วงแรก ๆ ที่ลิเวอร์พูลหรือช่วงที่ดอร์ทมุนด์ บทบาทของฟูลแบ็ก ฟูลแบ็ก เช่น เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเติมเกมรุก โดยทำหน้าที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกม และจ่ายบอลเปิดจากริมเส้นเข้าไปในกรอบเขตโทษ แนวรุก สาม ประสาน ในชุดประสบความสำเร็จ เช่น มาเน่ ฟิมิโน ซาลา กองหน้าจะเคลื่อนที่อย่างอิสระ และใช้ความเร็วสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองหน้าตัวกลาง เช่น โรเบโต ฟิมิโน มักจะถอยต่ำลงมาเชื่อมเกม ดึงกองหลังคู่แข่งออกจากตำแหน่ง เพื่อเปิดพื้นที่ให้ปีกสองข้าง ตัดเข้าในไปทำประตู ความดุดันและพลังงาน ทีมของคล็อปป์เน้นการวิ่ง การขยัน และความทุ่มเทอย่างหนัก นักเตะต้องมีสภาพร่างกายที่ฟิต และพร้อมที่จะวิ่งกดดันคู่แข่งตลอดทั้งเกม โค้ชคนใหม่กับการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรก เป็นการการันตีแล้วหรือยัง อาร์เนสล็อตเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูล โดยมีเป้าหมายในการสานต่อ และพัฒนาสไตล์การเล่นที่มีพลังงานสูงของคล็อปป์แต่ปรับให้มีระเบียบและเน้นการครองบอลมากขึ้น ซึ่งสื่อบางสำนักเรียกว่า Slot Ball นี่คือองค์ประกอบหลักของการทำทีม และแผนการเล่นของอาร์เนสล็อตที่ลิเวอร์พูล ปรัชญาการทำทีมหลักเน้นการครองบอลและเพรสซิ่งสูง สล็อตมักถูกเปรียบเทียบกับทั้งคล็อปป์เรื่องเพรสซิ่งและเป๊ปกวาร์ดิโอลาเรื่องการครองบอลและการสร้างสรรค์เกม เน้นการครองบอล ทีมของสล็อตต้องการครองบอลให้มากที่สุด โดยใช้การจ่ายบอลที่รวดเร็วและแม่นยำ เพื่อหาช่องว่างในการโจมตี Pressing ยังคงรักษาความดุดันในการไล่บอลทันทีที่เสียการครองบอล แต่มีรายงานว่าการเพรสซิ่งของเขามีลักษณะเป็นโซนมากขึ้น และมีการเน้นโครงสร้างที่สมดุลกว่า เพื่อป้องกันไม่ให้แนวรับเปิดพื้นที่มากเกินไป Heavy Metal Football สู่การ Control หากคล็อปป์คือ Heavy Metal สล็อตคือการผสมผสานพลังงานสูง เข้ากับการควบคุมเกมที่เหนือกว่า ระบบการยืนตำแหน่ง ระบบที่สล็อตใช้มักเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม ที่มีความยืดหยุ่นสูง สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สอง สี่ เป็นระบบที่เขาชื่นชอบ โดยมีกองกลางตัวรับ สอง คนคือ Double Pivot เพื่อให้ความมั่นคงในการสร้างเกมและป้องกันแดนกลาง ความยืดหยุ่นในการสร้างเกม การสร้างเกมจากด้านหลัง Build Up การปรับเปลี่ยนรูปทรงให้กลายเป็น สาม สี่ สี่ หรือใช้ผู้รักษาประตูหรือกองหลังคนใดคนหนึ่งดันขึ้นมาเล่นเป็นกองกลาง เพื่อสร้างความได้เปรียบทางตัวเลขในการผ่านบอลออกจากแนวรับ ฟูลแบ็กยังคงมีความสำคัญในการเติมเกมรุก แต่มีแนวโน้มที่จะปรับบทบาทให้หลากหลายขึ้น โดยบางครั้งอาจมีฟูลแบ็กคนหนึ่งตัดเข้าใน เพื่อช่วยสร้างเกมในแดนกลาง กลยุทธ์การโจมตี การโจมตีหลากหลายรูปแบบ ทีมของสล็อตจะไม่พึ่งพาการครอสบอลจากริมเส้นเพียงอย่างเดียว แต่สามารถสร้างประตูได้จากหลายวิธี ทั้งการใช้ความดุดันในการแย่งบอลในแดนสูง และการเล่นแบบอดทน ผ่านการต่อบอลอย่างมีแบบแผน สล็อตยังคงให้ความสำคัญกับการโจมตีจากด้านข้าง โดยปีกและฟูลแบ็กต้องทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างโอกาส มีการใช้การจ่ายบอลยาวในจังหวะที่แม่นยำ เพื่อทะลุแนวรับคู่แข่งที่ถูกกดดันอย่างหนัก โดยใช้ความเร็วของแนวรุก เช่น โมซาลาห์ หัวหน้าโค้ช สล็อตทำงานในฐานะหัวหน้าโค้ช โดยเน้นที่การฝึกสอนและแท็กติกในสนามเป็นหลัก ส่วนเรื่องการซื้อขายจะทำงานร่วมกับผู้อำนวยการสิตรู สล็อตมีชื่อเสียงในเรื่องการดึงศักยภาพนักเตะที่มีอยู่ และให้โอกาสนักเตะดาวรุ่ง ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการทำทีมของลิเวอร์พูลในยุคใหม่ สรุปแผนการเล่นของสล็อตคือ การนำเอาความเข้มข้นทางกายภาพและเพรสซิ่งแบบคล็อปมาผสมผสานกับการครองบอลและการเล่นที่มีระเบียบแบบแผนของฟุตบอลดัชยุคใหม่ เกิดอะไรขึ้นกับการแพ้สี่นัดติดของลิเวอร์พูลหรือว่าทีมกำลังส่งสัญญาณบางอย่างในทีม การเสริมนักเตะใหม่เข้ามา อาจจะทำให้สปิริตในทีม ระบบของทีมต้องมีการปรับตัวครั้งใหม่ของโค้ชและนักเตะทุกคนในฤดูใหม่นี้ หรือนี่คือการเปลี่ยนผ่านยุคของคล็อปไปสู่ระบบใหม่ก็เป็นได้ หลังจากนี้เราคงต้องมาดูก่อนว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้อีกครั้งหรือไม่ นี่คือเรื่องราวของโลกฟุตบอลที่เราเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆและมีสาระของวงการลูกหนัง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ